Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
ก็ต้องขอกราบสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นะทุกคนครับผม ตอนนี้มีกิจกรรมใหม่มาเยอะแยะเลยทุกคน กิจกรรม ทรชนคนปล้นโลกนะครับ เข้ามานะครับ ชุดอย่างสวยนะครับ ก็ ใครที่อยากได้ก็เข้าไปเติมไปเล่นได้เลยนะครับ ก็จะได้นะครับ เราจะมารีวิวของอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือนี่ครับ มาแล้วนะครับ ทำกิจกรรมเหล่านี้ให้สำเร็จ เพื่อสะสมโทเค็นไปแลกของรางวัลนะครับ ก็คือน้องเหมียวนะครับ เป็นน้องแมวนะครับ ชุดทรชนคนปล้นโลกนะครับ ชุดแบบ ชุดเหมือนคนเลยนะฮะ ก็คือว่า อย่างแรกเลยนะครับ ที่จะได้ก็คือเป็น เครื่องผลิตเงินอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็เอาตัวรอด 15 นาที ภายใน 1 เกมนะครับ ก็จะได้รับ 1 โทเค็นนะครับ ก็จะได้รับไอตัวนี้ด้วย เครื่องผลิตเงินนะครับ อย่างที่2นะครับทำลายยานพาหนะทำลายรถทำลายพวกรถอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะได้รับเป็นโทเค็นเป็นหน้ากากเนี่ยนะครับ หน้ากากทรชนนะครับ กับบัตรแผนที่นะครับ 3 วันนะครับ อย่างที่3นะครับ ดึงเพื่อนที่ล้มนะครับ ดึงเพื่อนที่ล้มนะ3 ครั้งนะครับ ก็จะได้รับเป็นโทเค็นนะครับ กับ อาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ อย่างที่4นะครับ ก็เล่นโหมดปกติ 3 ครั้งนะครับ ก็จะได้รับเป็นโทเค็นกับ เป็น เงินนะครับ อย่างที่5นะครับ ก็เล่นโหมดจัดอันดับ3 ครั้งนะครับ ก็จะได้รับโทเค็นกับ กองไฟ7 วันนะครับ แล้วก็ อย่างที่6นะครับ อย่างที่6อย่างที่7เนี่ย อย่างที่6นะครับ ชนะ1 ครั้งในโหมด 4v4 นะครับ ก็ได้รับเป็นโทเค็นนะครับ กับ นาฬิกา3 วันนะครับ แล้วก็ อย่างที่7ก็ทำ 1,000 damage นะทุกคนในโหมดใดก็ได้ แล้วแต่เราอยากเล่นโหมดไหนเราก็เล่น แล้วก็ทำไป 1,000 damage นะครับ ก็จะได้รับเป็นโทเค็นกับ ตาลสังหารนะครับ 3 วันนะครับ แล้วก็สังหารศัตรู5ครั้ง ขออภัยครับ5คนนะครับผม ก็จะได้รับเป็นโทเค็นกับ บัตรเรียก AirDrop นะครับ7วันนะครับก็ถ้าทำ เริ่มเปิดกิจกรรมมาก็เจอก็ทำเลยก็ดีนะครับอ่านให้เรียบร้อยแล้วก็ทำเลยนะครับ ก็กิจกรรมเข้าตั้งแต่วันที่9นะครับถึงวันที่16นะครับก็ ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ตรงกับวันหวยออกพอดีนะ <laughs> ก็ที่จะได้รับก็คือถ้ามี8บัตรก็จะได้รับตัวนี้ครับ สกินสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ท่านสนใจก็จากการซื้อจากการรีบทำเลยละกันไม่ใช่ซื้อโอเคครับ พี่จ๋อก็รีวิวไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นชุดนะทุกคนเป็นชุดตัวผู้หญิงนะครับซึ่งผมได้สุ่มไปแล้วนะครับ ชุดตัวผู้หญิงซึ่งผมได้สุ่มให้ทุกคนได้ดูละว่าหมุนหมดไปเท่าไหร่ยังไงจริงๆ พอหมุนเสร็จปั๊บทุกคนนะฮะให้เข้าไปที่ร้านค้านะครับใครที่ไม่รู้นะครับ ให้เข้าไปที่ร้านค้านะครับ ไปที่แลกไอเทมนะครับ ไปที่แลกไอเทมเสร็จ เราไปที่เหรียญนำโชคครับนี่ครับเราได้แล้วครับชุดผู้หญิง นี่ครับสิ่งที่เราจะได้นะครับ ก็40เหรียญก็ได้ตัวเป็นชุดนะครับก็อันนี้คือกี่เหรียญผมจำน่าจะ30เหรียญนะ น่าจะ30เหรียญก็ได้เป็นกระเป๋านะทุกคน คร่าวๆนะครับ ก็ที่ผมได้มาอันนี้ผมได้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนชุดผมก็ได้แล้วชุดตัวผู้หญิงผมก็ได้แล้วครับเนี่ยมีหมดแล้วมีหมดแล้ว มีหมดแล้ว ก็ใครก็ชอบก็ไปสุ่มนะครับหมดไม่เยอะหรอกครับ จะถ้าแบบดวงดีแบบได้ โทเค็นเป็นเหรียญโทเค็น แบบ5ครั้งติด6ครั้งติด5ครั้งติด10ครั้งติดผมว่า แป๊บเดียวนะครับใช้ทั้งหมด90นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคนอ่ะกิจกรรมต่อไปครับ นี่นะครับ ท่าทางสุดฮิตนะครับนี่ครับที่กำลังเข้ามาทุกคนนี่ นะครับเพียง99เพชรเท่านั้นนะครับ จาก399นะครับก็จะเป็นเข้ามาแบบท่าที่เราไม่มีนะทุกคนน้องจะ เข้ามานะครับ ก็มันก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับช่วงนี้ก็กิจกรรมก็เป็นทรชนคนปล้นโลกนะครับทั้งนั้นเลยนะครับ อันต่อไปนะครับโอ้โหขาดไม่ได้เลยที่เพิ่งเข้ามาเฮ้ยซึ่งผม เอาไปหมดแล้วนี่นะครับเพชรผมเหลือ15ก็เพราะว่าเอาไปหมดแล้วครับผม ก็สิ่งที่ผมเอาออกก็คือบัตรเพชรนะครับ กับ ชิ้นส่วนแห่งความทรงจำนะครับก็คือชิ้นส่วนตัวละครนั่นเองครับผมเอาออกหมดนะครับ2อันนี้นะครับ สิ่งที่เราจะได้มานะครับรีวิวคร่าวๆเลยครับ1คือร่มชูชีพครับผม นะ ทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เปิดที่กระเป๋าสะพายยังนะฮะนี่ครับร่มชูชีพนะที่จะได้มาคือตัวนี้นะ สิ่งที่ผมใช้อยู่นะครับก็คือตัวนี้เขาแจกอยู่แล้วก็คือใส่ชุดที่เขาเอามาให้เล่นฟรี3วันนะครับเพื่อไปทำกิจกรรมตัวนี้ก็ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ากิจกรรมเหลือไหมเดี๋ยวผมดูให้แล้วกัน ไม่น่าจะเหลือแล้วนะครับน่าจะหมดไปแล้วนะ โอเคมันก็ หมดไปแล้วนะครับก็ เป็นร่มชูชีพนี่นะครับ1นะครับที่จะได้มานะครับ2เป็น Airbot นะครับนี่ เป็น Airbot แบบพ่นเงินนะครับแบบเศรษฐีนะครับ ใครบินตามดากนี้ก็แบบเงินอะเงินร้อยติดหน้าครับ ก็ คร่าวๆนี่ครับก็มีประมาณนี้นะแล้วก็เป็น กล่องศพอะไร อยู่ไหนนะอยู่นี่ฮะกล่องศพตัวนี้ฮะโอเคครับ แล้วก็เป็นที่เหลือก็เป็น skin ตัวละครนะครับไม่ใช่ skin ก็เป็นชุดนะครับชุดแดงนะครับชุดแดงแรงฤทธิ์นะครับแล้วก็ท่าเต้นนะครับแล้วก็หน้ากากนะครับผ้าปิดปากนะครับ โอ้โหแบบ ก็เยอะนะครับของเก่าของเก่าๆมันเยอะนะครับชุดนี้ จัดว่าสวยเลยนะทุกคน ถ้าแบบทำเอาดีๆเลยแบบสวยผมว่าสวยนะ แบบว่าเรา ชุดแดงอ่ะซึ่งชุดแดงผมก็ชอบอยู่แล้วอ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็ ผมชอบอ่ะชอบมากๆครับผมก็เลยจัดไปครับทั้งหมด ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะอยู่ที่ 2,800 เพชรนะครับน่าจะถ้วนๆน่าจะเหลือด้วยนะ ผมกะให้ประมาณ 2,800 เพชรเพราะผมไม่ได้นับเลยเพราะผมไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยว่า ผมสุ่มหมดไปเท่าไหร่นะครับผม มันก็จะเริ่มต้นตั้งแต่9นะครับ9 9 99นะครับ แล้วก็199นะครับ แล้วก็299 499นะ แล้วก็99นะครับโอ้โหมันหลายอันนะจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ก็ต้องขออภัย ก็ ชอบก็ไปสุ่มนะครับก็ชุดสวยดีนะครับ ชุดดีแต่การยิงห่วยแตกก็ไม่เป็นไรนะครับก็อย่างน้อยชุดดีไว้ก่อนนะครับ เหมือนผมแหละครับนี่ครับชุดที่ผมได้มานะฮะยังไม่ได้เปิดนะทุกคน ก็เก็บไว้ก่อนนะ แบบ ผมก็อยากจะรีวิวทุกคนดูเหมือนกันนะแต่ว่าเอาไว้ก่อนละกันนะครับกลายเป็นคลิปหน้าละกันนะทุกคนโอ้โหผมต้องรีบมาแบบรีบทำเลยนะครับไม่นั้นช้านะครับไม่ทันคนอื่นไม่ทันกินคนอื่นเลยนะครับเพราะกลัวทุกคนจะไม่ได้ดูนะครับโอ้โหแบบ รีบมากครับทุกคนต้องขออภัยนะครับคลิปไหนไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นก็ต้องขอกราบขออภัยจริงๆนะครับก็พอดีรีบนะครับพอดีผมถ่ายอัดไว้นานอย่างเงี้ย ผมเอาลงช้าด้วยอะไรด้วยเนื่องจากผมติดงานด้วยอะไรด้วยนะครับก็ต้องขออภัยครับ ก็ ตอนนี้ก็ผมจะ รีวิวของท่าคือท่าเต้นนะครับ คือท่าเต้นที่เข้ามานะครับเป็นท่าเต้น สองท่านี้นะครับที่กำลังจะเข้านะครับที่ยังแต่ตอนนี้ยังไม่เข้านะครับแต่กำลังจะเข้านะทุกคน นี่ครับนี่ เป็นสองท่านี้นะครับทุกคน ก็กำลังจะเข้านะครับติดตามกิจกรรมไว้นะครับเดี๋ยวจะเข้าเร็วๆนี้แหละทุกคนรอดูเถอะ นะ ก็มันไม่มีอะไรมากนะครับต่อไปนะครับอันสุดท้ายก็คือ P90 ของเรานี่เองนะครับผม ตั้งหน้าตั้งตารอตั้งเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับเพื่อจะดู skin ตัวนี้นะครับเป็นแบบเป็นเงินไหลเวียนนะฮะโอ้โหแบบ สวยจริงนะทุกคน ก็ skin ก็พื้นๆนะครับแต่ว่า ชอบมัน ดูเป็นเศรษฐียังไงไม่รู้อ่ะก็ มันก็จะมีทั้งหมด17วันนะครับเวลาที่เหลืออยู่ก็คือ17วันนะครับ ปืนกระบอกนี้สิ่งที่บวกคือ อัตราการยิงครับบวกระยะครับ ลบความเร็ว reload ครับ คร่าวๆเลยนะครับ ทุกคนชอบก็ไปจัดการเลยจัดแต่มันให้มันรู้เรื่องไปเลยว่าเราเป็นใครทุกคน ไม่อยากจะคุยนะฮะก็เอาไว้ฮายาโตะนะครับอันนี้ผมเล่นตัวฮายาโตะผมชอบโอเคนี่ฮะชุดที่ผมเล่นนะ ที่ผมได้มา จัดว่าสวยนะครับทุกคน โอ้โห อ่ะ ดูเยอะเดี๋ยวตาร้อนกันไปเติมกันนะครับเดี๋ยวจะทิ้งร้านเพชรไว้ให้นะครับ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเมลพาสนะครับก็โปรโมชั่นเมลพาสถือว่าสุดยอดนะครับใครๆก็ชอบนะครับสุดยอดจริงๆนะ อ่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมกระดิ่งนะครับอย่าลืมกิ้งกิ้งกิ้งกดให้ผมด้วยนะครับ1แชร์นะครับ ขอบคุณมากนะครับใครที่แชร์ไปแล้วนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับ ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ1แชร์ก็สำคัญต่อผมมากนะครับทุกคน ก็ใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้หรือชอบคลิปรีวิวแบบนี้ก็ คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ว่าชอบไม่ชอบยังไงก็เดี๋ยวจะ มารีวิวให้ดูใหม่เรื่อยๆนะครับ ส่วน Bigo Live ผมก็ขอพักไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นกิจกรรมแจกเพชรนะครับ ไปติดตามที่เพจผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ แปะไว้ตรงนี้แหละ จะแปะขึ้นพร้อมกันกับเพจอันนี้เลยนะครับจะแปะคู่กันเลยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย